สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 1 มีนาคม ปี 2563 ผมจะมาทำ challenge ไว้หนวด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปโกนหนวดก่อนนะครับ โกนหนวดเสร็จแล้วครับผม นี่คือหนวดของผมสภาพในวันแรก จะเป็นยังไงรอติดตามดูนะครับ ผมจะถ่ายรูปลงทุกๆวัน และจะออกมาพูดทุกๆ1สัปดาห์ ก็เจอกันครับ โอ้ยเหี้ยหน้าไม่โคตรเอ๋อเลยสัตว์ กูทำไปได้ยังไงวะเอ๋อขนาดนี้ เอ้าเอ๋อยังเลยวะ
Sometimes I say that I want you.
วันนี้เป็นวันที่7แล้วนะครับของการไว้หนวด นี่ผ่านมาเพียงแค่สัปดาห์เดียว ถือว่า เร็วมากๆเลยนะครับ
Think about the good days we had, but there were bad days too. And I know
สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะครับ ดูหนวดผมครับผมยาวมาก เคราก็ด้วยนะฮะนี่เริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะยาวมาก
you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะครับผมที่ผม ไว้หนวดกับเครามาเกือบจะ1เดือนแล้ว ตอนนี้หนวดผมก็แค่นี้ก็ยาวมากแล้ว
it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นสัปดาห์ที่4ของการไว้หนวดแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงความจริงมาแล้วนะ อีกไม่นานก็จะถึงเวลาที่ต้อง ลาก่อน หนวดนะฮะ ไม่ใช่ผม <laughs> ก็รอดูต่อไปนะฮะ อีกเพียงแค่ไม่กี่วันนี้เอง
And I know love is like the phases of the moon.
เอาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็มาถึงจนได้แล้ว เป็นวันที่ผมจะต้อง โกนหนวด วันนี้เป็นวันที่1เมษายน 2563 ผมสัญญาว่าผมจะโกนหนวด ในวันนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าผมเปลี่ยนไปอ่ะ เหมือนคนป่า 2020 บางคนก็บอกว่าเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมึงกักตัวนานไปเปล่าเนี่ย เออ กูเหงาอะไร นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็มาถึงวันนี้จนได้ วันที่ผมจะเอาหนวดเหี้ยนี่ออกสักที ทุกคนแม่งบ่นว่าแต่กูหนวดแม่งยาว มันดูสกปรกได้ เดี๋ยวผมโกนให้ดู นี่ฮะ มีดโกนหนวดมึงดูเอาไว้ ผมโกนแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอะไรวะ
Hey, don't even worry about it.
กูมาทำอะไรวะเนี่ย เอ๊ะกูมาทำอะไรเนี่ยเอาแล้วกูวางกล้องไว้ทำไมเนี่ย บ้าปะเนี่ยกูมาถ่ายหน้าตัวเองทำไมปิดปิดปิด ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ใครแล้วมันตัดต่อโคตรเนียนเลยโถเอ้ย แหมมันเก่งจริงเลยเนี่ย เนาะ สุขสันต์วันโกหกครับผม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เย้